สบายดีป้าลุง ยัง ปิ้งมีปิ้งยังแน่พอค่ะ
ปิ้งโค้งเลยอะ
ฮะ
ปิ้งโค้ง
อืมบ่มีปิ้งตับบ่
บ่
บ่มีเนาะ คิดว่าพ่อค้าบ่แล่นดอกว่ามื้อนี้ฝนตก ก็ว่าสิลงไปยามเบิ่งปลาว่ะ คันสิได้หาบ่ได้มื้อเช้านี่ก็ไปยามก็บ่ได้ได้อยู่บ่เจ้าน่ะ
ต้องใส่นะ
เออ
ปลาบ่ทันลง
บ่ทันลงแล้วเนาะน้ำ น้ำบ่ทันหลาย
น้ำยังบ่ลาย
แม่น
ไปเมื่อคืนได้เป็นยังจะกบ
อืม
ยังจะกบ
อืม ซื้อน้ำหวานแล้วก็ซื้อองุ่นอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝนตกเพิ่นก็มาขาย โอ้ย สองพ่อลูกเพิ่นอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยฝนสาดฝนสะค่ะ ก็เลยพาเขาในเฮือนไปเล่นอยู่ในเฮือน
ลึกแล้วกระโดดมันโดดมันโดด ตั้งออกแต่หนาได้มอง
ของขายเพิ่นก็เหลือหลายอยู่มื้อนี้มักถั่วเราก็ซื้อไปแล้ว ขนม
ขับรถ
เออใครแต่เซียนบ่พารถล้มดอก ถ้ารถเราก็เบาแน่เนาะ จ้าจ้าพะน้อยหวัดดีค่ะป้าลุงเพิ่นนะ ติ๊งหน่อยๆดู ติ๊งหน่อยๆเปิดให้ฟังซื่อๆป้าลุงเอ้ยบ่ได้ให้เบิ่งดอก
แค่ฟัง
ไปเบิ่งกับกะฟังกับกาบซื่อๆ เฮ้
จริง
เฮ้ยแค่เพลงเพิ่นม่วนนั่นนี่ได้ป้าลุงเอ้ยน่ะ
จึก เมื่อแล้วตลาดเมื่อแล้ว
เมื่อไรลูกฝนตกฝนตกใส่อลาดอลาดพุ่มพว
พอเร็ว
ง น่ะ สิบ่ติดบ่เนาะเพลงนี้
จาก
ลองเบิ่ง
ติดเลยครับ
กาบกาบกาบ ยิ้มหวานได้กว่าเฮ้ยใช้ยิ้มหวานๆดู
ยิ้ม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 เลย
ติ๊งติ๊งหน่อย
ไอ้ ติงยิงไงยิงไง
ติ๊งติ๊งหน่อย น่ะ เพื่อเธอหนักไปเลย มาแห้งเพลง
ยิงไงยิงไง
แม่มายามป้าก่อนเด้อเดี๋ยวแม่ขึ้นมาเด้อ
โอเคโอเค
ฝนตกลิ้นแบบนี้ครับมันก็เหมาะกับการปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังวะติ ปลูก ผัก บัวละพา หรือว่าหัวละพา นี่ ไว้ปลูก เอามาสามสี่ยอดเอาไปปลูก แล้วก็ผักแพรวน้ำจ้ะผักแพรวนี่ก็เก็บเอาในสวนนี่ เอาไปปลูกผักแพรว ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งนี่ มื้อกินหมูกระทะเมื่อวานนี่แหละ ก็เลยว่าสิเอาไปปลูก เอาในนี่แหละผักบุ้งเขาก็หลายอยู่แต่ว่าไปปลูกขยายไปอีกมีแต่ยอดงามๆดูมัน ข้าวเฮาก็ออกลายเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ให้แคมน้อง เบิ่งห่วงเบิ่งอันนี้มันก็ใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง กำลังส่องกันขยะอยู่ ถั่วให้ให้ลุ่มก็ออกออกเบิดละ หากา นี่แหละหาก็ออก อีกเดือนสองเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วป่ะลุงเอ้ย ดอกมันขาวๆนี่อันนี้ขั้นขั้นมันหล่นปลาซิวมันสิกินกินมันกินอิ่มแล้วมันก็สิลงหวยมัน ราคาก็ออก มากับมา พอแล้วบอนยามปลา ก็สิมาปลูกผักก่อน ปลูกผักนี่ก็ ปลูกไว้ไผมากะอยากได้ก็เก็บกินนะเราบ่ได้ปลูกอยู่หัวอยู่สวน แต่ว่ามันก็เป็นดินของเฮาเลยเนาะ นี่เราปลูกอยู่โฮมโพนี่อันนี้ก็สิเป็นคอกงัวนะของงัวเฮา ก็เฮือนเฮา เทียงหน้าน้องเนย นี่ เราก็สิมาปลูกอยู่นี่มัน บอนพ่อปู่แม่ย่า ถมเตา ให้มันงามเป็นดินงามเลยมาปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกผักแพรวปลูกผัก โหระพา เบิ่งดินปะลุงเอ้ย งามนี่ดอก ปลูกหยังก็งามสังเกตแต่หญ้า งาม สิงามบ่งามแหละลองเบิ่ง แต่หางมันขาวๆเนี่ยมัน ฝนตกดี ได้มันปลูก มันสิติดหรือบ่ติดก็มาลุ้นน้ำกันเนาะปะลุง แต่ว่ามันก็ปลูกง่ายผักบุ้ง ปลูกง่ายอยู่แล้วผักบุ้ง เสียบไปนี่แหละปลูกไป แต่ถ้าอยากเก็บ กินอ้าว แต่ว่าผักอันนี้มันปลูกง่ายผักบุ้ง แต่ว่ามันงามเก็บไปพัด ใส่หมูใส่หยังไปเนาะปลาลุง บ่ได้เอาเสียม มันนี่ซื้อขามาเพราะว่า สิลงไปยามปลาเสียมมันเกะกะ โอ้หลายนะ มันต้องมี บ่เบี้ยได้ก็เบี้ยหนึ่งแหละที่มันติดเนาะบ่ต้นได้ก็ต้นหนึ่งแหละ ในหลายๆต้น แล้วมาลุ้นน้ำกันปะลุงเลย <laughs> มันสิติดแฮวบ่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาสิปลูกเอาเอาหามันขึ้นแล้วโดมึงอย่ามาเรียกแก้มกูนะ พันกับบ่แป้งน่ะ พันแปดนี่ มันอยากมาหอมได้ หอมแก้ม โอ้ยชูสิมาฮอตอีหยังเลยน่ะไปแม่ โอ้มาจุ่มอยู่นี่ผัดเนาะ อาเช่นนั่นนี่มาน้ำผัด ไป ไปไปไป อย่าเด้อ พากันดื้อเลยชูเด้อ โอ้ยผักบุ้งมาไปสิปลูกเบิดวะเนาะทั้งทั้งต้นนั้น ทั้งต้นก็มี โอ้ ก็เป็นเครือนี่ก็มี มีมีสองแบบสองชนิด อยู่ข้างไปแล้ว ไปมั่วๆซั่วๆนี่แหละ มันจะได้มั้งเนี่ยแต่งาม เขาเขาเก็บไปแล้วเขากินบ่เบิดหนะปะลุง เดี๋ยวเอามาลองปลูกเบิ้ง <laughs> พยายามปลาละ ปลาก็ แคมทางได้ปะลุงเลยปลูกเลยก็ได้ เอาคันเป็นถ้าอยากเก็บเก็บ ผัก ไปซื้อเนาะเอาลุงเลย ฝนกระตกลิ้น ตัวนี้แล้วมันสิติดง่าย คือน้ำฝนนี่แหละเนาะ ผักหอม ผักหอมมันน่ะบ่ได้เอามาปลูกลองเบิ่ง โอ้ยสู้กันนี้เนี่ยกูว่าไปก่อนกูเนี่ย อย่ามาแล้วก็เลย ที่ดูให้ มึงบ่เห็นมากูปลูกยังโดมึงมานั่งไงยัง โอ้ยนี่นี่สิมาหอมยังเดี๋ยวนี้ กูไม่ได้มาของหอม อย่าคุกกันได้ อย่า ตีเด้อตีเด้อตีเด้อ โดโดดุกดุก โด มันห่วงผู้สาวกันปะดูเลย โด โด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  มาถึงคุกกัน เห็ดไข่ปลาลุง เห็ดไข่ ดอกหน่อยมัน แต่ว่ามาเห็นก็ต้องเอาเพราะว่า มันอยู่ไกล แถวนี้บอนเห็ดไข่เคยออก ดอกจุ่มมัน พอดีตีจีตำแซ่บสังเนี่ยอยู่เอาไปแกงก็แซ่บ ดอกหน่อยมันวะเนี่ยอยู่ให้หน้าน่ะได้แต่บักห้อยปลาลุงเลยยามเบิ่งอยู่ มาเบิ่ง ตัวนี้สิได้บ่แต่ว่าเห็นกระปู กระปูก็เอาเพราะว่าสิไว้ใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ยามตัวเทิง ได้บักหอย ได้ปลาซิวไปยังได้น้อยเดียว เขาลงทางใดเนาะ เขาลงทางใดนะ ตั้งไว้ก่อน กระปู ลงมาในกระปู อุ้ย อุ้ยมีปลา มีปลาน้ำปลาลุง ปลาน้ำ มีปลามีปลา รอบนี้มีปลาเด้อ ต้องหาแล้วอันนี้มาผูกใหม่ละ อึ๊บขอกระตาเนี่ย ว่าติตกน้ำลงลงลง ลงเลยไหมโอ๊ย หายกูเลยไป กระปูกระปูอย่าออกอย่าออกอย่าพักออกกระปู เอาไว้สักก่อนสิผูกไว้สักก่อน เสือเสือมาผูกใหม่ ปลาดุกตัวนึง ถ้าจะพูดว่าเข้ามายามบ่หรือว่าบ่มายามนะ ผูกอันนี้ไว้โอ้กระปูสิออกเบิดเลย เอาเสือกลงมาผูกใหม่แล้วกัน กันเมื่อกี้ แหมกระปูเขาออกเบิดแล้วปลาลุงเอ้ย กระปูมันสิไปไหนรอด นี่จ้ะ ตายดับตายปอดเมื่อ โอ้ เดี๋ยว ว้าพี่น้องคือมันจับปี มันจับขาคนละเว้ยดิ โอ้ย ฟังนะพี่น้อง นี่แหละคอยจิบมายามอีกเลยอาจจะเป็นเทือสุดท้ายของข่อยก็ได้เด้อพี่น้อง ข่อยจิมาข่อยจิ พ่อก็บ่ถึงเลยบาดนี้ โอ้ย หัวใจเต้นตุบๆต่อมๆเลยป่าลุงเบิ่ง หัวใจแทบจะวายเฮ้ยเกือบมันจ้าพี่น้องมันตัวบักใหญ่นึงมันบ่ได้ตัวน้อยๆที่เป็นเธอสุดท้ายของข่อยเด้อ ปีนี้ก็สิบ่มาอีกแล้ว ขึ้นมาข้อยก็สิหาผู้มายามดอก ป้ามันตัวใหญ่อีหลี โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันพี่น้อง บักโดมึงบ่ย่านบ่โด มึงสิไปเฮ็ดหยังอะมันไตออกนั่นเลยกูย่านเด้โดเอ้ยควรเอ้ยควรมาเด้อ มาเด้อควรเอ้ยป้าลุงเบิ่งใส่ข่อยแน่ หัวใจสิวายมันยังย่านแบบ อืมกำลังสิไปจับใบตองสิเบิ่งผ้าพี่น้องมาเบิ่งปลามักโดมึงสิเฮ็ดแล้วไดโดมันสิเข้าไปทางในโดเบิ่ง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 ออกไปเถอะแม่ เฮ้ย เยืองดิเกิดใส่ได้กูจะไปพอไปเห็นเด้อ มักโดเอาออกให้กูละแม่บัด สิบ่ได้เทปลาถิ่มซะบ่ปะลุงเอ้ย เฮ็ดแนวได้บาดนี้ว่าเยืองเด้อพี่น้อง โอ้ย เยืองเด้ มันคือเหนียวตายแถบนี้ สิเฮ็ดจังได้ละบาดนี้ ไปกับบ่มา วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คว่ำกระตาไปแล้วจ้ะปลาลุง โดอย่าเฮ็ดยังงัว โอ้ย ปลาแล้วเอาจังได้ละบาดนี้ ตักใส่กระตา เบิ้งพี่น้องมันก็ยังไต่ดืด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  เฮ้ย โอ้ยขนาดกับปูจับกับปูก็ตื่นได้เด้คนนี้พี่ผายเบิดเลย แบบ ย่านแต่ว่าเขา สิจัดการมันอยู่ อันยัง อุ้ยกระปูกระปูกระปู เอากระปูไว้สิไว้เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ไว้ยัง กระปู โดออกไหมโด โอ้ยมึงก็สิตายเออมึงไปรถทางนั้นกูบ่เอามึงละกระปูตัวนี้ อืม สมาเป็นอันตะอันเหยืองแทนอไปดู เบิ่งดู ข่อยไปไปจับมันซะเรียกว่าข่อยได้ไปตกอกตกใจเบิด ข่อยนึกว่ามันบ่มี ไปว่าว่าผัดอยู่ มันสิลอยมาหาเตียงบ่ สิขามัน อันนี้นั่น สิเฮ็ดจังได้ล่ะฮะมันจะลงหวย บ่ขามันดอก ได้กระปูสำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไป เมื่อกันโอ้ย มาเด้อควรเอ้ย มาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย